ครับนี่คือผลงานการลงแหจับปลามื้อนี้ครับบ้านศาลาตำบลโนนแดงอำเภอบรบือนะครับบัตรฟัง200นะครับมื้อนี้ นะครับเบิ่งผลงานครับตัวนี้เป็นปลา หนาคล้ายๆปลาบึกนะครับปลาบึกนี่ตัวนี้ก็5 กิโลครับ น้ำหนัก5 กิโลนะครับปลาบึกนะครับ ตัวนี้ก็จะมีปลานิ้นได้5-6 โตนะครับกับปลาตะเพียนนะครับ น้ำหนัก ตัวนี้ก็ 6.5 กิโลนะครับหักกะละมังออกครึ่งโลก็เหลืออยู่6 กิโลครับ6 กิโลบวก ตัวนั้น5 กิโลก็เป็น11 โลนะครับมื้อนี้ผลงานบัตรฟัง200ครับก็ ให้พี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศนำกันครับการว่านแหนะครับมื้อนี้ครับเชิญครับ
ไป เอาละครับให้สัญญาณท่านกำนันจะเป็นคนหวานเด้อ ผมนับถึงสามเด้อหนึ่ง สอง อ่อนซ่อนหลาย ตัวไผ่ตัวมันเนี่ยวันนี้ เอาให้ท่านสมจุทุกคนได้ดอกเด้อได้ปลากันทุกคนทุกคน ปลาหลายหลายครับอีดี นั่นละให้ท่านมีความสุขในการ ลงป่าน้ำกันถือว่าร่วมสาธารณประโยชน์ร่วมกันทุกคนเอากันมาเอาท่านผู้ใหญ่
ค่ะ เอาค่ะตอนนี้ค่ะประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมใหม่เนาะ ผู้ใดได้ตัวใหญ่ที่สุดนะคะใหญ่ที่สุดมีรางวัลให้มารับรางวัลนะคะปลามาพร้อมมารับรางวัลแล้วก็รับซื้อพร้อมนะคะสำหรับปลาสวายเราสิรับซื้อนะคะถ้าเบิดหาโตเอากลับขึ้นเนาะ ให้มันมาสุขคนนะคะเอาไปเลยนะมือนี้ฮอดหาฮอดปลายฮอด6 ทุ่มเพื่อนว่าอะไรเนาะค่ะแล้วแต่เนาะ ว่า หมานไผหมานมันนะคะขอให้ยกมือทุกผู้ให้มันหมานสุทันทุกคนเนาะ ค่ะ ลูกเกียบลูกเกียบ ค่ะเปิดเพลงเบาๆก็ได้ลูกไม่ต้องปีดดอกเปิดไม่นึงก็ได้เบาไปนะ ฮะ สิแล้วคุณมาว่าท่านคิดว่าน่าเหลือตัวเพิ่นคุณมาลงโม เอ้า เอาในตัวใหญ่ที่สุดนะคะตัวใหญ่ที่สุดมาช่างดูนะคะตัวใหญ่ที่สุด
โอ้ยบักไงเอาโชว์โชว์ โชว์ โอ้โห ครับ จังมีปลาตัวใหญ่ปานนี้แต่ว่า มันสิบ่มีปลาจังมีดิ
หวานบ่มีปลาจังได๋ว่ามีปลาตัวนี้ปานนี้ ว่าแม่นตัวพี่ตัวน้องได้ครับเดี๋ยวก็แม่นตัวนี้นี่หลีตัวนี้ เอาได้มันๆทุกคนเด้อครับพี่น้องทุกผู้ทุกคน ตัวใหญ่สุดก็มาหาผู้ใหญ่บ้าน ครับผู้ใหญ่บ้านที่รับซื้อขึ้น ครับ รับซื้อขึ้นแล้วก็ให้รางวัลไปอีกต่างหาก ครับสำหรับตัวใหญ่สุด ครับ ปลานี่หลายครับ ครับ แล้วก็ตัวใหญ่พร้อมนะครับ ทั้งหลายทั้งตัวใหญ่ เอาไปเลยไปเลย ครับ ครับพี่น้องมาบ่ทันก็มี ครับพี่น้องมาบ่ทันก็มี ครับกับบ่เป็นหยังนะครับ ครับเป็นอยู่บ้านอยู่ไกล ครับมาบ่ทัน มาบ่ทันก็อนุญาตนะครับ อนุญาต เอากรรมการไปทางไหนเบิดบัดนี้ครับมาทางพี่เด้อก็ยาวรอเพิ่งแล้ว กลับมาลงแหพี่เด้อบัดเนี่ย เอาปลามาเผา อันนั้นกำนัน วานได้ยักตัวบ่ล่ะว่าหัน อันนี้ท่านกำนันวานได้ยักตัววะ กันได้ก็เอาขึ้นมา ครับลูกไส้ลาว่าเชื่อพ่อใหญ่แหแดงพะนะ ครับพ่อใหญ่แหแดงวานหมันก็โม่ว่าท่านมันว่า นั่นน่ะแหแดงแดงวานลงไปแล้วน่ะ เอา โอ้ ตายวะ เพื่อนกับหมามากินดูกด้วยปะเนี่ย เพื่อนหมามากินดูกเลยไปยี่ถอว่า ครับเพื่อนหมามากินดูกเลยว่าท่านกันได้ว่านว่าท่าน มัน ว่ามันเข่าทออะไรที่พ่อยี่ถอ ทอได้ซื้อนั่นทอเนี่ย ครับ ครับครับ เอาเป็นไงล่ะ ทอดแขนอยู่ โอ้ ตบมือพอหน่อยนะ โอ้ ตายบ่ พอยิ่งถอว่า อันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเอิ้นหมามากินดูว่าท่านว่า เอ้าคุณพ่อเห็นว่าต้องเโอ้ ปลาเด้อ ปลาคอซ้ำตัวนี้แหม โอ้ย มาซ้ำเด้ เจ้าของซ้ำ คนนี้ท้อก็ได้ เออ เอาพ่อใหญ่แหแดง พ่อใหญ่แหแดง อันตัวใหญ่ อันตัวใหญ่สุดเลย ออกมา ครับ ก็มารับรางวัลแล้วครับ เอามาขายพร้อม
อันนี้ฟังนี่คือ
ผู้ใดตัวใหญ่สุดต้องเอามีตาตั้งตั้งแก้ว่าผู้ใดใหญ่กว่าหมู่ เอาเนี่ยมาใส่ปลาเลยเด้อ กรรมการเอาเนี่ยมาใส่ปลาเนี่ย อันนี้มาใส่ปลาเนี่ย อ้าว นี่ก็บ่มีแหแดง โอ้ย บ่แหแดง หีแดงก็แค่นอเนาะ คือจะปลาไง แหนี่ก็ไปหมานกันแล้วก็รอดแต่สีแดงๆ อย่างเงี้ย งัดกินไม่ได้ของดี
โอ้ย ยังอยู่นี่แมวเนี่ย
บ่มีมาเร็วเร็ว
ครับ เอาไปเล่นให้ได้ปลาคออีก แหแดงถือปลาใหญ่อย่างเราใส่ พ่อใหญ่แหแดง